หนึ่งสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เฮาสีมาอั่นตัดทุเรียนสดๆใหม่ๆจากสวนนะคะเนาะเอาขยับเข้ามาลูก
เดี๋ยว
เอาจับหน่วยมาแล้วเราก็ตัดขวนเลยเนาะแม่ นี่ไงตัดสดๆจากสวนเลยนะคะนี่ใครสนใจ ถามได้นะคะอ่ะตอนนี้แหละทุเรียนสดๆใหม่ๆจากต้นเนาะค่ะปิดมาใหม่ๆเลยเนาะค่ะเพื่อนๆจากต้น
ด้วยกินด้วย
ป้าไปแต่แสบเถอะวะ
กินด้วย
ไปดอนไทยค่ะว่าเบิ่งไก่ๆมันนี่
กินด้วย
เอากี่มันไทยบังกล่องแม่ยัง
กินด้วย
เดี๋ยว
อยากกิน
เดี๋ยวครับ
คนหมาฉีดอยากกินอีกอ่ะแม่
ถอยถอยถอย
แม่อยากกินอีกนะ
ครับ
ปากเสียงเกินเสียงเหรอเนี่ยผมขอคุยหน่อย
แม่แม่ว่ากินน้ำเสีย
ของผู้ใหญ่กินอยากกินคุยเนี่ยอยาก
พอดีเนี่ย
เดี๋ยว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 
กินคุยเนี่ย
เอาไปดอยว่าเบิ่งเนื้อเบิ่งนี่
โอ
ป้าด้พี่น้อง
ไหนอะลองกินหน่อย
เนื้อแม่สุดยอดเลยเอา
อยากกินนะ
เอาให้ยายเอาให้ยายนะมาให้ยายกินก่อน เอาเอา
อืมอืมอยากกิน
ได้ดูพอซิมนะ
ขอจับมือหน่อยเด้อดึงดึงหน่อยเด้อดึงดึงดึงอ่ะดึงดึง